ชาวเน็ตคอมเมนต์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แรง ดูไม่ได้เลยตอนอยู่กับแพรวพราวโคตรหล่อตอนนี้ดูแก่ ล่าสุดค่ะพี่น้องเอ๋ยเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เมื่อมีชาวเน็ตคนหนึ่งค่ะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมาคอมเมนต์บอกว่า บอกผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละค่ะว่าดูไม่ได้เลยตอนอยู่กับแพรวพราวโคตรหล่อตอนนี้แก่แก่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง หลายเพจเพิ่นก็ได้เอาไปลงค่ะ ขออนุญาตเพจเด้อเพิ่นบอกว่าไม่ค่อยแตกต่างเลยนะ ช่างสรรหาคำมาพูดมาติเพิ่นว่า จะอยู่แบบไหนก็หล่อถ้าคนมันมีพื้นฐานความหล่อ ถ้าไม่หล่อจะทำไงก็ไม่หล่อ เฮ้ย กูเหนื่อยกับคนพวกนี้ ล่าสุดค่ะพี่น้องมีคนวิพากษ์วิจารณ์ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ว่าตอนนี้ดูเฒ่าดูแก่บ่คือจั่งอยู่กับแพรวพราวหล่อกว่านี้ว่าซั่นค่ะ พร้อมเอาภาพตอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อุ้มลูกนะคะพี่น้องมาเทียบนะคะ ว่าตอนมีเมียกับตอนโสดว่าซั่นค่ะพี่น้องโอ้ยแต่เป็นยากนำลาวเนาะ หลังจากนั้นค่ะชาวเน็ต FC ต่างมาตอบคอมเมนต์รัวๆค่ะพี่น้องบอกว่าหล่อกว่าเก่าเด้อเพิ่นว่า อดีตหล่อแบบเด็กๆ แต่ตอนนี้หล่อแบบมีอนาคตจ้า ตาบอดใจบอดเลยไม่เห็นความต่างจบค่ะว่าสันค่ะพี่น้อง ตอนนี้สิหล่อมีภูมิฐานแถมรวยอีกต่างหากว่าสันชาวเน็ตมาคอมเมนต์นะคะเนาะตอนนี้หล่อแล้วดูดี แต่นายเนาะคนมันเอาหยังเฮ็ดตาบู้ว่าสันเพิ่นว่า บิ๊กบอกว่าถ้าคนมันบ่ชอบอธิบายยังไงมันกะบ่ฟังดอก ช่างเถอะปล่อยมันไปโลดว่าสันค่ะพี่น้อง ออร่าหล่อรวยโสด หล่อมาตั้งแต่เด็กจ้า ช่วงอายุเราแต่ละปีมันมีการเปลี่ยนแปลง ทุกคนขนาดคนไปศัลยกรรมมายังเบี้ยวเลยว่าสันค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นเนาะบาดนี้เปรียบเทียบใส่ผู้ใดอีก จักจังใดเนาะซุ่มบ่มีตาเพิ่นว่า หาคำใดมาเว้าดีเนาะเพิ่นว่านะคะพี่น้องเอ้ย มาฟังคอมเมนต์ต่อมาค่ะ คงไม่มีคำที่สิหาเรื่องเขาแล้วจ้า ตอนนี้หล่อมากค่ะว่าสันแตกเนื้อหนุ่มเต็มตัวออร่าจับเลยว่าสันสรรหาแต่แนวมาเว้าเนาะผู้เพิ่นมักกับผู้เพิ่นบ่มักนะคะพี่น้องเอ้ยหล่อด้วยน่ารักด้วยขอบอกตรงๆค่ะ เขายังวัยรุ่น ย่างเข้า 25 น่ารักมากๆ ความหล่อก็คงที่เด้อเพิ่นว่านะคะเนาะซึ่งหลายๆคนนะคะพี่น้องกะบอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตอนนี้หล่อรวย ซึ่งตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านเนาะพี่น้องเนาะก็สิเอามาเปรียบเทียบกันกับตอนอยู่กับแพรวพราวบ่ได้เพราะตอนอยู่กับแพรวพราวนั้นทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็ยังอายุน้อยอยู่นะคะเนาะยังดูเด็กแต่เขาก็หล่อเด้แต่ทุกวันนี้เขาก็หล่อดูดีดูมีราศีนะพี่น้อง และคนที่เว้าล่ะไม่แก่เหรอคะ ว่าซั่น ทุกคนก็ต้องมีแก่ตามอายุเนาะคะ เพิ่นว่านะคะเนาะ เขาก็สมวัยแหละจ้า เพิ่นว่าเนาะ โสดไปนานๆ ดี และวันหนึ่งฟ้าจะส่งคนดีคู่ควรมาให้บอสบิ๊กเด้อ เพิ่นว่า คนหล่ออยู่ตรงไหนก็หล่อค่ะ เพราะนั่นคือตัวของเขานะคะพี่น้อง นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ต FC คนที่ว่าให้บิ๊กน่ะดูตัวเองหรือยัง เอาไปเปรียบเทียบกันดูซิใครแก่ เพิ่นว่า ผู้ชายคนนี้หล่อตลอด ยิ่งตอนนี้ทั้งหล่อและดูดีที่สุดค่ะ น่ารักคือเก่าค่ะพี่น้อง FC ต่างเข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ หล่อรวยนะคะ นับมื้อก็ยิ่งหล่อยิ่งรวย ธุรกิจผู้ใหญ่บ้านนี่ก็หลายหลายค่ะพี่น้องเอ้ย ล่าสุดฟินคลับเพิ่นว่าเต็มทุกโต๊ะค่ะพี่น้อง ชาวเน็ต FC หรือนะคะ แฟนคลับ แฟนของฟินคลับนะคะ ก็เข้ามานะคะ อุดหนุนนะคะ ฟินคลับ ไม่มีโต๊ะนั่งเลยเพิ่นว่าหลายค่ะพี่น้อง หล่อรวยกว่าเก่าเด้อ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเด้อ เฮ็ดหยิบจับธุรกิจหยังก็ปังนะคะ ซึ่งชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าคนเฮานั่นก็โตขึ้นเรื่อยๆ สิให้เด็กตลอดได้จั่งใด ตอนนี้สิหล่อ หล่อแบบมีความรวย หล่อแบบเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเด้อ ตอนนี้หล่อราศีจับเศรษฐีพันล้านเลย ว่าซั่นค่ะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะคะ ทาง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า ใจอคติทำให้ตาบอด ปัจจุบันน้องบิ๊กหล่อแบบภูมิฐานและจะหล่อยิ่งๆ ขึ้นไป หล่อแบบคนรวยๆ เพิ่นว่า รวยมากด้วย ถ้าว่าเขาแก่ขนาดนี้คนที่พูดคงแก่กว่าผู้ใหญ่บ้านละมั้ง ว่าซั่น นี่แหละคนที่หล่อทั้งกายและใจ ว่าซั่น รวยขยันเก่งไม่เกาะใคร ว่าซั่น เจ๊ยอม ว่าซั่นค่ะพี่น้อง บางคนก็เข้ามาถามว่าเอาตาใดเบิ่งจั่งว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เฒ่านะคะเนาะ ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์นะคะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่นะคะ เห็นคอมเมนต์แบบนี้หลายเพจได้เอามาลง FC ผู้ใหญ่บ้านเด้อ เจ้าอย่ามาคอมเมนต์โลดเด้อ เดี๋ยวทัวร์ลงเด้อ ซึ่ง FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่มีทั่วประเทศเด้อพี่น้อง อยู่ต่างประเทศก็มี แฟนตัวยงเด้อค่ะ เพิ่นก็มาบอกว่า ไผมาติว่าน้องบิ๊ก ป้าใจไม่ดี สงสารน้อง รักสองเต้าน้อยๆ ด้วย อยากให้อยู่ห่างๆ ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะเนาะ อย่ามาหาคอมเมนต์เด้อ ตอนนี้น่ะลาวหล่อแบบเป็นผู้ใหญ่เด้อ ซึ่งแม่ๆ นะคะ เพิ่นก็บอกว่า โอ้ย คนมันมีอคติ ต่อให้เขาจะทำดีแค่ไหน มันก็ติอยู่ดี ตาบ่ได้บอด แต่ใจบอด ปล่อยให้คนใจบอดอยู่กับคนผิดศีลธรรมต่อไปเถอะจ้า แต่อีกคนเขาหล่อรวยปังไปหน้าเด้อ ตอนนี้บอสบิ๊กเขาหล่อแบบผู้ใหญ่ เพราะซึ่งล่าสุดค่ะพี่น้องเอ๋ย ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ไปศาลจังหวัดขอนแก่นนะคะเนาะ ลาวก็โพสต์ว่า ใครจะยอมให้คนอื่นรังแกขนาดนี้ หน้าที่การงานฉันก็ไม่ได้ไก่กา ล่าสุดทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ควงทนายนะคะ คนสวยนะคะ พี่น้องเอ๋ย ไปศาลสิฟ้องไผละเด้อ บาดนี้รอติดตามเด้อค่ะพี่น้อง มากกว่าหั้นอีกค่ะพี่น้องเอ๋ย ตอนนี้ปังไม่หยุดสำหรับร้านฟินคลับ ขึ้นแท่นอันดับ 1 ผับบาร์ที่มีคนรับชมไลฟ์สดทางติ๊กต็อกมากที่สุดในประเทศไทย ฟินคลับขอนแก่นค่ะ เบิ่งแน่ธุรกิจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ลาวเฮ็ดหยังกะปังปังค่ะพี่น้อง ซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวบอกว่าอยากสิฮ้องไห้ โต๊ะเต็ม ลูกค้าวีนเข้าร้านบ่ได้แน่นเอียด เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง ซึ่งบาร์โฮสภาคอีสานมาถูกทางโดนใจลูกค้ามาก เพิ่นว่านะคะ เป็นแห่งแรกของภาคอีสาน ลูกค้ามักหลาย นี่ล่ะ เขาบอกว่าหล่อทั้งใจ หล่อทั้งกาย ว่าซั่นค่ะ รวยปัง สิว่าลาวมาแก่จั่งใด เก่งเกินอายุจริงๆ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดนะคะเนาะ ฟินคลับจักปังบ่ปังพี่น้อง ออดิชั่นซีซั่น 2 แล้วเด้อ ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่พี่น้อง ไปเปิดเบิ่งเด้อ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ชาวเน็ตเจ้าจั่งใดจั่งว่า ตอนอยู่กับอันอดีตแพรวพราวนั่นหล่อ ทุกมื้อนี้แก่ ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วละปังกะดอ ปังหล่อรวยราศีจับนะคะ ก็เลยนำข่าวๆ นะคะ พี่น้องมาเว้าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกัน ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่ติดตามรับฟังมาจนจบคลิปนำกัน ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้นำแน่ พี่น้องอยากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้สามารถคอมเมนต์ลงได้เด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลไว้นำแน่นะคะเนาะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะ ค่ายโตเกียวมิวสิคผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดแล้วเด้อ เฮากะเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้องเด้อ ลาวกะหล่อเด้ค่ะ ดูดีดูมีราศี เพราะว่ารอบข้างผู้ใหญ่บ้านมีแต่นักธุรกิจเด้อค่ะ รวยๆ ปังๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ